เป็นภาพของเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบพกพา วัดค่าฝุ่น PM 2.5 เรียลไทม์ในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกเมื่อช่วงเช้าได้เกือบ 290 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐานไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ส่วนสภาพอากาศในตัวเมืองพิษณุโลกเช้าวันนี้เห็นฝุ่นสีขาวปกคลุมทั่วเมืองพิษณุโลกทุกทิศทุกทางมากกว่าทุกๆวันที่ผ่านมารายงานค่าฝุ่น PM 2.5 รายชั่วโมงจากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษที่บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติก็พบว่าค่าฝุ่นช่วงเช้าอยู่ระหว่าง 232 ถึง 262 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วถ้าตรวจสอบแอปพลิเคชัน Air Visual พบว่าจุดเดียวกันนี้คุณภาพอากาศจะอยู่ในเกณฑ์สีม่วงเข้มหรือว่าอันตรายนะคะ สภาพแบบนี้ไม่ได้ต่างจากจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคเหนือเลยค่ะ ฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงกันเกือบทุกจังหวัด คุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีแดง สาเหตุสำคัญเกิดจากการเผาและไฟป่าที่ยังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาและเครือข่ายอาสาสมัคร ยังต้องลงพื้นที่ดับไฟป่ากันทุกวันนะคะ แต่ว่าคุมไฟได้แค่บางจุดเท่านั้น เพราะพื้นที่ป่าเขาสูงชันค่ะ ข้อมูลจากศูนย์ ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุนะคะว่าสาเหตุที่ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพสูง เนื่องจากอัตราการระบายอากาศต่ำประกอบกับมีจุดความร้อนเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนและตอนล่างฝั่งตะวันตกค่ะ